พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชทานพระวโรกาสให้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด นครสวรรค์เกมซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ ห้า ซอนตะวันเกมซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้ารับพระราชทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวณสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ พลอากาศเอกเรืองวิทย์ศรีนวลนัทนายกสมาคมนักเรียนเก่าเยอรมันในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่าเยอรมันและมูลนิธิวัฒนธรรมไทยเยอรมันเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล เวลา สิบหกนาฬิกาเสด็จไปหอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของมูลนิธิอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเพื่อรายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิได้ดำเนินกิจกรรมตามแผนงานและโครงการต่างๆเพื่อสนองพระดำริอาทิแผนงานศูนย์รักษาพยาบาลสัตว์ทะเลและเครือข่ายประสานผ่านศูนย์รักษาพยาบาลสัตว์ทะเลหายากประจำฝั่งทะเลอันดามันศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิริธานพื้นที่หกจังหวัดได้แก่จังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทำให้สัตว์ทะเลหายากได้รับการช่วยเหลือและรอดชีวิตสูงขึ้น ตรวจพบสัตว์ทะเลหายากเกยตื้นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตัวในจำนวนนี้มีชีวิตห้าสิบเจ็ดตัวสัตว์ทะเลหายากเกยตื้นมีอัตรารอดชีวิตร้อยละแปดสิบสองและได้รักษาเต่าตะหนุและเต่ากระรวม สามพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตัวก่อนปล่อยกลับสู่ท้องทะเล แผนงานศึกษาและวิจัยโครงการศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลเกาะหูยงหมู่เกาะซีมิลันจังหวัดพังงานำไข่เต่าที่เก็บมาเพาะฟักเป็นตัวและมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น การจัดทำโครงการต่างๆเช่นโครงการแก้ไขปัญหาเครื่องมือประมงที่มีผลต่อพยูนซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่อง ส่วนการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ท้องทะเลและแนวปะการังจัดสำรวจประเมินสถานภาพและทรัพยากรในแนวปะการังทั้งในและนอกอุทยานแห่งชาติทางทะเล ฟื้นฟูแนวปะการังควบคู่กับกิจกรรมสร้างจิตสำนึกอนุรักษ์ทรัพยากรปะการัง ในการนี้พระราชทานกำลังใจแก่คณะกรรมการมูลนิธิและพระราชทานพระนโยบายต่อคณะกรรมการมูลนิธิโดยทรงกล่าวการส่งเสริมการดำน้ำเชิงอนุรักษ์การกำจัดขยะทางทะเลการอนุรักษ์สัตว์ทะเลและทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืนและการดำเนินงานวิจัยโดยร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักวิชาการชาวต่างชาติ จากนั้นทอดพระเนตรการจัดแสดงนิทรรศการการแสดงผลงานการวาดภาพในหัวข้อทะเลไทยปลอดขยะอย่างยั่งยืนด้วยสองมือเรา จัดแสดงภาพวาดและการสาธิตวาดภาพโดยนักเรียนที่ชนะการประกวดรวมถึงพระรูปและภาพถ่ายกิจกรรมเกี่ยวกับการนำขยะคืนฝั่งเช่นพระรูปขณะทรงร่วมกิจกรรมดำน้ำเก็บกู้ซากอวนที่ติดแนวปะการังณบริเวณเกาะโรซินจังหวัดปัตตานีเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการเก็บกู้เครื่องมือทำประมงในแนวปะการังในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเลและกิจกรรมรักทะเลไทยตามแนวพระดำริ ทอดพระเนตรนิทรรศการการนำขยะทะเลมาแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่าแสดงผลิตภัณฑ์ที่ภาคเอกชนภาคีเครือข่ายเข้ามาสนับสนุนอาทิการนำขยะขวดพลาสติกใสมาผ่านกระบวนการอัพไซเคิลเป็นเส้นใยโพลีเอสเตอร์ทอเป็นผืนผ้าและตัดเย็บเป็นจีวรรีไซเคิลผืนแรกของชุมชนคุ้งบางกระเจ้า กระเป๋าสานพลาสติกที่มีส่วนผสมของพลาสติกรีไซเคิลร้อยละสามสิบสานโดยกลุ่มแม่บ้านพัฒนาชุมชนจังหวัดระยองจานรองแก้วเต่าทะเลผลิตจากแหและอวนของชาวประมงถุงยางชีพพระราชทานและผ้าห่มกันหนาวช่วยผู้ประสบภัยผลิตจากพลาสติกใช้แล้วที่รวบรวมจากศูนย์คัดแยกขยะโดยบัญชาการนาวิกโยธินและศูนย์คัดแยกขยะกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง บ้านปะการังจากนวัตกรรม ซี แพ็ค สาม ดี Printing Solution โดยปูนที่ใช้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหลังนำบ้านปะการังไปปล่อยตามเกาะต่างๆในหลายจังหวัดพบว่ามีการเกาะของตัวอ่อนปะการังและมีสิ่งมีชีวิตเข้าไปอาศัย พร้อมทั้งทอดพระเนตรนวัตปะการังรางวัลชนะเลิศนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการด้วยนวัตกรรมปะการังเทียมรูปแบบสวยงามมีความมั่นคงเหมือนปะการังจริงและย่อยสลายได้